ไปนั่งครั้งหนึ่งนะ ลงเรือกันค่ะทุกคน อ๋อบอกอ๋อนู่นเหรอ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะ เพื่อไปท่าพรานนกนะคะ ไปกินข้าวที่นั่น แล้วก็ไปต่อที่ค่อยว่ากัน กินข้าวแล้วคิดดูก่อน ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวทางเรือด้วยกันเลย ไปกล้องหลังอยู่ไหน ไปนะคะ วันนี้ไปเที่ยวทางเรือ อุ้ยนกนก
ดูเรือข้างๆหน้าที่อ่ะเป็นทรงโบราณ
ไหน
ใช่มันรู้ว่าเรือ
เออ นี่เฉพาะของทางโรงแรมมั้ง เดาว่านะ คนไทยไม่น่าชอบเท่าไหร่มั้งแบบนี้มันดูโบโบรนะคะ
ไป
อยุธยาอาภรณ์
ไปดูไอ้นั่นอ่ะราคาที่เรือ
ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่จะมายืนเป็นแผงทำไมเนาะเนี่ย
ไม่ดู
หรอ
ค่าค่าอาหารด้วยค่าเรือด้วยหกหรือหกร้อย
อ๋อเขาอบรม
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ต่อต่อคน
ตึกมหานครนั่นนั่นที่เรามองเห็นอยู่นี่ตึกมหานครนะคะพี่น้องที่เป็นฝักข้าวโพดที่แบบแหว่งๆเว้าๆนะเออที่ข้างๆไปข้างบนที่แบบว่าชมทิวทัศน์
นี่ ใช่ อ๋อเหรอ
เออกรุงเทพที่ฉันไปขึ้นตอนนั้นนะค่าขึ้นแปดร้อยนั่นน่ะ
ตรงนี้มันที่มันเป็น ลานในกระจก
เออเป็นกระจกอะไรวอสตรีทเฮ้ยวออะไรวะเขาเรียกว่า อันนี้เป็นเรือที่เราจะไปนะคะทำไมเป็นภาษาจีนอ่ะ ไม่ใช่ของจีนเหรอ เหรอ ชึบชึบ เออ เออ ขึ้นไปดูข้างบนแป๊บนึง โอ้ยดิฉันว่าจะขึ้นไปดูข้างบนน้องบอกว่าให้มาจองที่นั่งก่อนใช่ไหม นี่คุยไลน์ไปนั่งไหนคะ อ๋อ เออ ปึ๊บ นะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งบนเรือนะคะ สภาพโดยรวมข้างในนี่ก็เหมือนเรือด่วนเจ้าพระยานะคะ มี สวิงแต่นิ่งกว่านะ นิ่งกว่าเรือด่วนเจ้าพระยานิดนึงนะคะพี่น้อง ถ้าไลฟ์สดนี่ดีเลยเนาะเดี๋ยวขากลับค่อยไลฟ์สด จานคอมเมนต์ไม่เห็นเลย อันนี้เราเข้าใจว่าโรงแรมแชร์ซีล่า ติงติ้งติ้ง
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ เอ็น ห้า ผู้โดยสารที่ต้องการไป สำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier ราชวงศ์ เอ็น ไฟว์ Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market ถังเหรินเจีย
เอออันนี้เรือลำนี้นิ่งกว่าเรือเรือเจ้าพระยา แต่นางก็ชอบเรือเจ้าพระยานะหวาดเสียวดี โอ้ให้น้อย อันนี้ก็จะบอกสถานที่ไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นแถวไหนวะเนี่ยอ่าเทเวศใช่ไหม กรมเจ้าท่าเหรอ กรมเจ้าท่า อยู่ตรงนี้นี่เอง กรมเจ้าท่าโอ้ยอันนี้เหมือนคริสต์เนาะ โบสถ์คริสต์ใช่ไหม ว้าสวยเชียวค่ะทุกคน สวยเนาะ ว้าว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 คาทอลิก เนี่ยนี่ก็กรมเจ้าท่านะคะทุกคน ชอบสีที่เขาทาเนาะสวยดี เนี่ย กรมเจ้าท่า ต่อไป ต่อไป เนี่ยว้าว แต่ยังไงอันนี้ก็ไม่ใช่วัดหรอกวิไลเนี่ยโซนเนี้ย อืมลืมเอาแว่นดำมาเนาะ กันแสง เออฉันก็มีนะคะเอามาสวยด้วย นางเป็นคนไม่พกแว่นดำนะคะ <laughs> ไปไหนก็ไม่พกอยู่อย่างนั้นจะลืมเป็นนิตยสิน ตอนนี้เรือก็ร่องไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เรามาถึง ตรงไหน วันนี้มากับคุณครูนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงเดี๋ยวนะเมย์หาจุด จุดจุดที่เขาบอกไม่เจอนะคะว่าเป็นตรงไหนเป็นตรงไหนเนาะไม่ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเดือนหนึ่งที่เรามาไม่ใช่เดือนหนึ่งจะปีหนึ่งแล้วนะวันนั้นเรามากับครูใช่ไหม นี่นะคะ อะไรวะนี่โอ นี่ทาสีแบบนี้สวยดีเนาะอยู่ริมน้ำ หยุดวิดีโอ
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
แบงค์ชาติ อ่า หรือยัง เหรอ ก็ว่าอยู่เพราะว่าเห็นพวกมาทำงานแบงค์ชาติเขาบอกเขา พี่น้องตึกนี้สวยมากเลยดูนะ นะ ไอเดียเลิศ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  นี่นี่ก็เป็นท่าราชวงศ์นะคะทุกคนเมย์ไม่เคยขึ้นท่านี้เลย เนาะไม่รู้ข้างถัดไปคืออะไรเห็นว่าพวกทำงานแบงค์ชาติมาขึ้นท่านี้ เออ ไม่เหมือนสนามบินสุวรรณภูมินะตรงมาหลัง นะ สัญลักษณ์นะคะเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะตรงนี้ คิดว่าคนทำมันน่าจะเป็นน่าจะมีส่วนเยอะแยะมาจากตรงนั้น วันนี้น้ำลงมั้งเนี่ยสีนะถ้าน้ำลงไม่ลง คนค้นฝากเชียร์ ธนาคารกสิกรอ่าอะไรวะอ๋อทาสีซะสวยเลย ตลาดที่มา ตลาดที่มาก็ขึ้นไปก็ปากคลองตลาด อ่าด้านข้างในนี่คือปากคลองตลาดที่นี่เขาเขียนว่าว่ายอดพิมานอ่านไม่เห็นนะคะ เออทำสวยเนาะ สวย
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here,
อัน นี้
please stand by at the exit.
ก็เป็นเรือที่เรานั่งอยู่
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
เออ
Please mind the gap between the boat and the pier.
อันนี้ไม่เอานี่อันนี้คลิป อันนี้คลิป อ๋อสามสิบบาทเหมือนกัน อ๋อก็ฉันชอบท่าเรือนี้อย่างไรดูกิ๊บเก๋นะ เป็นแง่มเป็นแง่ม เออ สวยดีก็แอะ ท่าเรืออังสดางอ๋อสวยสวยสวยป้า ฉันชอบโบราณโบราณแบบนี้ สวยสวยสวยค่ะทุกคนท่าเรือราชินีนะคะพี่น้อง มองเห็นไหมคะ ก็เรามองผ่านนะราชินี